นี่หน้า 6 นะ ท่อหน้า 6 นะ ท่อ PVC 6 นิ้ว เป็นมอเตอร์ DC brushless ตัวนี้ไร้แปลงถ่านนะครับรับประกันมอเตอร์ 2 ปีนะครับ กล่องควบคุมเรารับประกัน 1 ปีไดโวนะครับโซลาร์เซลล์และไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ 2 ระบบเป็นมอเตอร์ DC brushless แท้นะครับ เป็นมอเตอร์ที่ใช้ได้ทั้งโซลาร์เซลล์และไฟฟ้า วันนี้จะมาแนะนำเป็นตัวหน้า 6 นะครับ 1,500 วัตต์ มอเตอร์ 2 แรงนะครับ มาพร้อมกับกล่องควบคุมนะครับ 2 ระบบ AC/DC ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาจัดคู่กันนะครับผมตัวนี้มีสายไฟปั๊มนะครับ แถมมาทั้งหมด 10 เมตร มาพร้อมกับกล่องควบคุม เดี๋ยวจะมาทดสอบการใช้ระบบไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์ให้ เราต่อปั๊มตัวที่ทดสอบให้แล้วนะครับ อยู่ในอ่างน้ำนะครับผม เดี๋ยวมาดูปริมาณน้ำแล้วมาดูการทำงานของกล่องควบคุมกันนะครับ ตอนนี้จะให้ดูประสิทธิภาพเต็มที่ของระบบไฟฟ้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวเปิดยกเบรกเกอร์ขึ้นไฟฟ้าขึ้นแล้วนะครับ เราเสียบไฟฟ้าแล้วนะครับ ใช้ไฟบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้ เลือกใช้ได้ครับ เวลาโซลาร์เซลล์ไม่มีแดดหรืออยากใช้ตอนกลางคืน เราใช้ไฟฟ้าได้ เป็นระบบ soft start นะครับ ก็คือเดี๋ยวเขาจะค่อยๆ run ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ใช้ไฟอยู่ไฟบ้านอยู่ 220 โวลต์ 222 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมากดดูรอบกัน รอบจะค่อยๆขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 2,500 รอบนะ เป็นมอเตอร์ DC brushless ตัวนี้ไร้แปลงถ่านนะครับ รับประกันมอเตอร์ 2 ปีนะครับ กล่องควบคุมเรารับประกัน 1 ปีนะครับผม เนี่ยแรงมากนะ ดูไกลๆเนี่ยแรงมากเลย นี่หน้า 6 นะ ท่อหน้า 6 นะ ท่อ PVC 6 นิ้ว โอเค ถือว่าเต็มที่ละ รอบเครื่องจะอยู่ที่ 3,000 โดยประมาณนะครับ 3,000 รอบนะครับ ปั๊มตัวนี้ 1,500 แต่ตอนนี้ใช้ไป 1,600 ถึง 1,700 1,700 วัตต์ เกินสเปคนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เรามาสลับเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เรามาเอาเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ตอนนี้ต่อไว้แล้วนะครับ โอเค สมมติว่าแดดมานะครับ เริ่มใช้งานโซลาร์เซลล์ เครื่องกล่องตัวนี้จะมองโซลาร์เซลล์เป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับ รองลงมาไม่มีแสงแดดค่อยสลับมาเป็นไฟฟ้านะครับ สามารถยกเบรกเกอร์ขึ้น 2 ตัวไว้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เราใช้แผงโซลาร์เซลล์ 580 วัตต์ 3 แผ่นอยู่ด้านหลังครับ อยู่บนรถเข็น 580 วัตต์ 3 แผ่น ตัวนี้นะ ใช้ในการทดสอบเป็นรุ่นรับแสง 2 ด้านด้วยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของระบบโซลาร์เซลล์ แดดณตอนนี้นะ บ่ายโมง 43 นาที นะถือว่าแดดก็โอเคใช้ได้เลยครับ ช่วงนี้ 2,700 รอบครับ เครื่องยังไม่หยุดนะ รอบยังไม่หยุด 2,800 ครับ ยังไปต่ออีกนะครับ โอเคจะอยู่ประมาณ 2,800 นะณแดดตอนนี้นะครับ 2,800 รอบ โวลต์อยู่ที่ 110 โวลต์นะครับ โซลาร์เซลล์ 3 แผ่น กินกระแสโซลาร์เซลล์อยู่ที่ 9 แอมป์นะครับ 9.5 9.6 เดี๋ยวมาดูวัตต์ ตอนนี้ใช้วัตต์ได้แผงผลิตได้แค่ 1,000 วัตต์ น้ำยังแรงอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่สุดยอดมากนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ลง สักครู่หนึ่งก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเหมือนเดิม ในกรณีแดดหมดนะครับ โอเคนะ ใครที่สนใจนะครับ ตัวปั๊ม brushless นะครับ 1,500 วัตต์พร้อมกับกล่องควบคุมตัวนี้นะครับ เราจำหน่ายอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ใช้ได้ 2 ระบบนะครับโซลาร์เซลล์ได้ไฟฟ้าได้นะครับ ใครที่ต้องการพร้อมแผงตามที่ผมรีวิวนะครับ 3 แผงเป็นแผง 580 วัตต์ 3 แผงก็ 18,500 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็จะมีสาย ซื้อพร้อมแผงจะมีสาย PV เนี่ยฮะความยาว 10 เมตรนะครับ รวมกับสายปั๊ม 10 เมตร เป็น 20 เมตรนะฮะ 18,500 บาท สนใจทักข้อความมาได้ครับ เนี่ยฮะแรงมาก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ